โดยกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
อันนี้ใส่ตัวนี้
เลิกแล้วพี่น้องเอ้ย 2 ทุ่ม
What?
3 ทุ่มแล้วพี่น้องพู
สบายดีเด้อ
ป้าตัว
What?
สบายดีเด้อ
ผู้ไอเทลกับวอดวอดสิว่าภาษาอังกฤษสบายดีไอเทล สบายดียังบ่ทันนอน ปินมาสบายดี
Somebody there.
<laughs> ป้าตัวพี่น้องผู้
เอาออกเลยเลย
เอากบมาผากพี่น้อง
ได้บ่
ต้องบน
มาผากป้า กับผักขะแยงว่าสิเมื่อบ้าน
แนวใส่เมื่อบ่มี
หันคันพลบ่ตกพี่น้องเอ้ยคันพลตกแล้วก็บ่ได้เมื่อก็สิ
อันนี้นะ
คันพลตกแล้วผักขะแยงก็สิปลูกไว้ได้
ใส่เมื่อเลย
<laughs> อ้าผ้าเหลื่อม อ้าตัวผ้าเหลื่อม
เราต้องเฮ็ด
ป้าตัวผ้าเหลื่อม ได้ยินข่าวว่าพายุในวันที่25หา 28 พายุไปสั่ง
พายุก็สิตกมาบัดนี้เนาะ
ได้แล้วตัวนึง
กิดกิด
ได้แล้ว
ไปสั่งป้าตัว
อ๋อตัวใหญ่กระโดด
บ่ออก
ใหญ่แฮง
คือได้คือหมานแถวว่ามื้อนี้ไปใส่แถวใด
แถวเลาะๆแถวน้องหั่นล่ะ
มันมาเนาะ นี่แต่ตัดที่แหละ
ตัวนั้นแหละได้แล้ว
เอากระทังกระเอามาอันตัวยังไงนะ
บ่
แม่น มันสิบ่เต้นไปเบิดบ่เนาะกบนี่เนาะ
บ่เต้น
บ่ดองบ่
นี่แต่
ป้าเสียงผ้าเหลื่อม
หาแนวหมัดให้เข้าแล้ว
อ้าวคันฝนตกมื้ออื่นจุจะไปใส่แฮงได้
แม่นบ่
ฝนตกใหม่
เอามีดมามีดมา
การปูการหอย
เอามีดมา
มีดเดเทล
เนี่ยได้มันบ่เป็นเสื้อผ้าเสื้อธรรมดา
ป้าตัวพี่น้องผู้ เอาออกจากกระตุกบ่ได้
บ่ยาก
มันกระตุกของอันเขาประบนบ่
แม่ยืมของเราไปใส่มันบ่มีเอาใส่
กบพี่น้องเอ้ย ทำอิฐว่า
จะ ได้ยิบให้เราขึ้นแล้ว
อัน แสลมว่าสิเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยน้องไผ่เก็บผักขะแยงมาให้ว่าสิเอามือให้ย่า
คือได้เมื่ออยู่บ่สรุปแล้ว
แล้ว ก็กบโยยันฝนตกแล้วพายุเขาเราโทรมาบอก ว่าฝนตกมื้อนี้กะ
น่ะคือได้เมื่ออยู่บ่
บ่ได้เมื่อกะทาเมื่อพร้อมกัน <laughs> เอ้าบ่ได้เมื่อกะทาเมื่อพร้อมกันผักขะแยงกะปลูกข่อยกะปลูกไว้อยู่เฮือน
โอ้ลุกเนาะอุตส่าห์เก็บมาให้ว่าเนี่ย
ฝนตกแล้วก็ย่านบ่ได้เมื่อพังเบิง เจ้าเพิ่นก็อยากเมื่อคือกันพี่น้องหักคาเวียก น้องชายกับน้องไผ่ก็อยากเมื่อเพิ่นคาเวียก เพิ่นว่าถ้าเมื่อพร้อมกันนะเจ้าเพิ่นว่า พอดีคันเมื่อพร้อมกันมันจังม่วน ไปหาถ่ายคลิปนำกันก็ม่วนอีกแบบหนึ่งคือแต่ละเทื่อ
รถดีไปยังไง
ฮั่นสาวราตรีไปใช้บัดนี้ <laughs> หาแล้ว <laughs> ช่องหาเลยหาเลย
นะบาด
นาทีนี่บอก
ลาตีลี่แล้ว
โคมเฮาเด้
ลาตีลี่บอกผลว่า เสี่ยวกบเมื่อผากหญ้าแล้วกะค้างไว้เพื่อเมื่อก็สิเป็นหยังสองมือสามมือก็ได้มือ
บ่เอาให้เจ้าและกิน
เอามาให้ข่อยกิน
บ่ปันกันแล้วแต่ข่อยคน
เออเจ้าก็เอาเลยตัวใหญ่ข่อยเอาตัวน้อยก็ได้
เนาะแนวมันนะ
<laughs>
ในใจก็อยากได้ตัวใหญ่เยอะ
อันนี้ได้กินแจ่วกบเลยฮัน
ตัวธรรมชาติได้บ่แม่นกบเลี้ยง
ห่าน มันก็แซ่บ ฮ่าไอเทวได้กินแจ่วกบแล้วอ่ะ
หาก็ใส่มา เบิ่งนะผู้ตัวใดก็ได้
แจ่วใส่ผักขะแยงโอ้โตอย่าบังปอ
โอ้ตัวใดก็ได้
โต
ใหญ่กว่านี้ก็มี
เบิ่งอยู่นอกกล้องนะตัวบักใหญ่น้องพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้หักขาได้
เบิ่งอยู่นอกนะตัวใหญ่ๆ
นี่มันออกตัวนี้ นี่ตัวนี้ออกแล้ว
ตัวได้หลายตัวเนาะ
บอกเนาะ
ห้าหกตัวมันแหละมันตัวใหญ่ตัวนี้
ไอเทลลี่บ่
ปีนี้ก็
เนื้อเบิ่งขาก็หัวอะไรตัวเนี้ย
ก็ดิ
ปอตัวใหญ่อันนี้
ตัวใหญ่อะตัวใหญ่เอาออกเอาออกบ่เอาออกได้บ่
ตัวใหญ่ออกยาก
พอได้เจียวพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา
ผักเนาะ
หาอยู่หากินพี่น้อง
ปนกับ
อันเดกบ
บ่ออกมันขวางมันใหญ่
คันบ่หาก็ได้ซื้อก็ให้เปลืองพี่น้องเอ้ย
กบเล่นเอากบเล่น
ป้าตัว
ก็แหละ
กบเล่น
กบแลน
บ่เคยเห็นกบ
กบแลน
เนี่ยเพิ่นบ่ได้เคยใส่เบ็ดก็บ่เคย
ได้บ่
เพิ่นพ่อเจ้าไปใส่เด้อ
ได้
ได้
ใส่
แต่ปีกายนี่เลี้ยงเพิ่นบ่ทันใหญ่เพิ่นบ่ฮู้
แม่น แต่เก่าก็กินป่นกบเนาะ
ตัวนี้มันใหญ่มันออก
แม่น
ส่วนได้กินแต่ป่นกบเดียว
ยากเลย
บนกบเลี้ยงปีนี้ก็บ่
ก็แซ่บคือกัน
เบิ่งอย่าออกเบิ่งเที่ยวอย่าออกมันสิออก
มี หากใครแต่เฮาเลี้ยงใช้ขี้ดินนะมันก็แซ่บอยู่พี่น้อง
แม่น
นี่
ว่าใหญ่เลยเนาะ
มันคือบ่ออกอันนี้
มันใหญ่
มันใหญ่เลยตัวนี้นะ
เบิ่งตัวมันนะ บอ <laughs> นี่
คนมา
บ่ ตัว
โอ้ใหญ่กว่าหมูเลย
เดี๋ยวก็อยากเบิ่งมันก่อนเบิ่ง
อ๋อตัวใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้มันอยากดองวิดกระถางเลย ใหญ่เลยเนาะ
ยังบ่ทันเบิดอยู่บ่นี่นะ
ยังอีกตัวน้อย
อ้าย อยากขึ้นมา
ปิ้งเนาะปิ้งกับป่นตำถั่ว
ปิ้งแล้วก็บ่ปิ้งป่นแห้งก็แซ่บไป
ถ้ามื้ออื่นถืออีกจากอันนั้นว่ากันใหม่ <laughs> ฝากไปก่อนเลย
ยังสิพยายาม
ยังบ่ทัน ตอนเช้าอะนะ
มันคือบ่ออกตัวนี้หน่อย
พยายามฮอบดึกก็ได้คือกันได้
ได้แล้วหรือว่าเมื่อแล้วแม่เบิ่งบ่
มันก็คล้ายๆเฮาใส่เบ็ดปลาคอหั้นแล้วเฮาแบบหึงๆเฮาพยายามเอาหึงๆเฮาพยายามเอาหั่นนะ
พยายามตอนเช้าอ่ะ ถ้าบ่มีเหยื่อบ่มีเหยื่อ มันบ่มีเหยื่อมื้อเช้าบ่ละ
เหงื่อก็บ่หาบ่ทันค่ำดึกเลย
ไปเอาข้าวเดียวเนี่ยได้
แถวมื้อนี้คันขุดก็เห็นอยู่ได้ขี้กระเดือนนะ
นี่ตัวน้อยน้อย
ป้า
โอ้ใหญ่เลยเนาะ
นี่ตัวน้อยน้อย
อันนี้ตัวใหญ่สองตัวได้ตัวใหญ่ผู้ละตัว
เนี่ย
อ่ะครบกันเลยกบกับ <laughs> 2 4 5
เอาให้เฮานะมันสิมีมันสิอยู่อยู่บ่เมื่อเทือนน่ะ
กบ
ก็อยู่หั่นแหละสิเป็นเพียง
ใหญ่เลย
ทงแย่งก็ยิบอัน
ในฮาลี
ยามันบ่ฝักไม่พลอยเห็นบ่
เอาใส่คู่อันเด้
สักเลย
นี่ตัวน้อยนี่
ใส่คู่บ่วะ
ใหญ่มากเลย
เบิ่งก็เด้อหาในใส่ให้ก่อน
เอาหาในหมัดนะ
ใส่ทงแยงพี่น้องปั่นกบให้เอื้อยแจ่วมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> แจ่วใส่ผักขะแยงนี่แหละบ่นผักขะแยงลกมา <laughs>
ลุกแล้วเอาอ่ะ
เบิ่งคือฝนสิตกพี่น้องคันฝนตกก็บ่ได้เมื่อ
เดี๋ยวนะ
ตกดอก
โอ้ยหาเมื่อพร้อมกันก็ได้นะ
เอานี่เอฟเข้าไปตัวใหญ่
มาโต ตัวใหญ่
เอาเกือบออก
เนี่ย
เอาแล้วนะขอยเอาตัวใหญ่ตัวนั่นแล้วก็ตัวน้อยตัวนึง
เอาซะแนวนี้เนาะโอเค
โอเค
สองคนหนึ่ง
พอดีแหละถ้าถืออีกจังว่ากันใหม่เนาะ
อันดี อันดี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 ก็พอเจลแล้วพอเจลมันก็ได้ลายแหละ
มาปันกัน ใหญ่
ตัวบักใหญ่ได้
นี่ โอ้
เบิ่งกำมือกับตัว
ปิ้งกินก็ได้
นี
มันตัว
ขา
่ตัว
ใหญ่กว่าในกล้อง
มักใหญ่
น้อยน้อย
ได้กล้องมันตัวน้อย
อ้อมใส่หมักป้อนหมักบวบ
นี่
ใส่ผักคาด
ตัวน้อยน้อย
ไปหาก็หาเนี่ยผูกแล้วหาก็ได้
ปลาดู
โอ้
ฟางเนาะ
ย
ถ้าโตนะเขาบอกให้
สามตัว
เอาเมื่อโลด
เอาบอกหามือเช้าอีกก็ได้เอาฮะ
ให้อีกตัวน้อยนะ
อันเด้อันเด้เสือกพางตัวตัดแล้วก็มีได้อยู่ในเฮือนพุ่น
ตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้
อีกตัวหนึ่งจ้ะ
ฮะ เอาออกจากมาอื่นมันบ่ได้เห็นดิ
ได้
พอกินอยู่ดอก พอได้อยู่ดอก
มันตัวใหญ่เนาะสองตัวก็พอได้ครับ
เอ๊ะใหญ่อยู่
ทะเลทะเลยังไง
ใช่ว่าวันนี้เนี่ยมาผากคือมาเด้อแท้ว่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้เนาะ
เปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ได้เชือกพางเอามา
เด้ได้สามตัวแล้วบัดนี้
กบ
เชือกพางมา
ปลาได้กบพี่น้อง
เชือกพางเด บอเชือกพางเด
เครื่องรถไป
ไม่ใช่เชือกพางนะ
พูนอยู่เจในเฮือนผู้
กัดแหละ
ปลาได้กบใหญ่
แม่น
บัดนั้นวันนี้ก็ได้3ตัวแล้วข่อยบัดนี้พอดีแจว
ตำแจ่วกินเนาะตอนเช้า
ทางแล้วเฮาก็ได้ตัวใหญ่เลย
บัดอยู่ใกล้ๆมันตัวใหญ่ที่ได้พี่น้องไอ้ผู้
ผัดกับอันบางอินใหม่เนาะว่าเบิดแล้วบ่
นางเลยไม้หักเบิดแล้วมี
หาถือยักตัวหนึ่งมื้อเช้ากับพ่อแรกสะฮะ
เออ แซ่บด้วยนะ
ได้กบ
ผักขะแยงก็ได้โอ้ยหวานหวาน
ถ้าขะแยงก็ได้มานะลีพอดีแล้วไปปลูกแค่ขี้ปลูกใส่สว่างได้เนาะ เออมันกำลังงามเนาะ
แม่หม่องใดมีน้ำนะมันสิยาวขึ้น
มันยังน้อยๆนี่ โอ้กำลังงามพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้ มันแบบฝนตกบ่นั่นแน่เนาะ
จนอัดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยอัดประตูแล้วลี่อยู่ในก็ไม่เที่ยวพอเที่ยวไปเห็นงานกลางคืน
แม่นอยู่สองคน
อยู่สองคนเด็กจักหน่อยเพิ่นมา
อันนี้ก็บ่ได้นอนแน่นี่นะ
เด็กจักหน่อยเพิ่นมาหุยหุย เฮงดีใจเลยได้กบ
เราบ่ได้ใส่แล้วเราซาวใส่โดนแล้วมีแต่หยิบเอาเข้าให้เราอยู่
ช่องหักเลยเทว เทวไปใส่เบ็ดกบน้ำเบาทึมเด้อ ใช่น้ำเบาเก่งเด้อ อยู่บ้านเฮาก็ใส่แถวน้องนาเทิงกะจักมีหรือบ่เนาะ
แม่น ไปตอนนั้น
บ่สุมีได้บ้านเฮานะ
แบบเตรียมโตพร้อมเลยบ่ได้เลย
มันอยากเบิดแล้ว
ฮะ
แบบเตรียมโตพร้อมเลยเฮ็ดบักหลายขั้นตอนหนึ่งคลิปหนึ่งอะพยายามแล้วก็ได้ซองโตมาปลามาขาย
มัน
น้องพี่
<laughs>
มันอันนี้นะบ่ได้เตรียมโตมาซื่อๆบ่มีผู้มาใส่ซ้ำ
เออ
มาใส่ฮะก็ใส่แล้วยามสนมันทลาได้เป็นเท่าไหร่
ก็ได้ แม่นพอดีไปเอาของอันประบนใส่
เออ
อ่ะมีแต่ป้าวันนี้อันนี้ก็ได้จังเงียบให้ละ หา
งีบกลาง
ยาม
เชือก
เว้น
ป้า
ก่อน
กลางเว้นกลางเว้นจังงีบ
น้อยเดียวหนึ่งเนาะ
เพราะว่ามันได้ใช้เข็มนิบอันนี้นะ
อืม
อยู่เฮือนพุ่นละถือมือเฮือนเลยเนาะ
มีอยู่เข็มน้อย เอามือเฮือนพุ่นละมือหยิบ
มาเฮ็ดอยู่
แต่ว่าเชือก
อยู่พุ่น
เรือนก็ได้
นี่ที่มันสิเป็นเชือกแบบเขาตามศาสตร์น้อยๆนั่นนะ
นี่แต่เชือกพางเหลืองหั่นแหละ
ล้าง แล้วใส่ตู้เย็นบ่หรือว่าจั่งใดใส่บ่
มีบ่เชือกพางในเฮือน
บ่ใส่ดอกเนาะ
บ่
บ่ใส่ก็ได้
มีเชือกพางบ่ในเฮือน
คันในเมืองอื่น
มีอยู่เรือนก็มีอยู่พี่ก็มีบ่
บ่แม่นเชือกพางอันนี้ได้
เชือกพางตำสันน่ะดึงเอาในศาสตร์เก่า
พางตามศาสตร์ มันมีสังกลาง
อืม
มีหั่นแหล้วผู้อยู่หัวผู้
แล้วคือบ่เอาปิดโคม
เออแบบ
อยู่หัวผู้
ตัวบนเฮาเอาเป็นหนิ่งก่อเฮือนหั่นเด้ซะ นี่มาแถว
มันบ่เห็นเออมีอยู่พู เอออยู่ในอันนั้นเด้
นะเอออันนี้แหละ
เอาตัดเอาเลย
หงเขามือนำ
เด็กแล้วพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นก็พากันมาโห2-3 ทุ่มเลย8 โมง 9 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ทำอิดว่าสิเมื่อบ้านนี่พังเบิ่งมื้ออื่นนี่ยังไง
ต้นพายุเข่ากับมันเมื่อ
ฮะฮะ
เด้ ท่าดังมาเลย
โอ้เพราะว่าเขาแจ้งว่าพายุสิเข้า
ส่วนหลายตอน
คือสิบ่ได้เมื่อซะวันนี้
นะวันที่อัน 25 หา 28พายุแฮง
อืม
ตกแต่ข่ายอันหลวงพระบางลงมาหาแขงเฮานี่แหละสะหวันนะเขตนี่
พายุเศร้าเป็นหยังอย่างเมื่อเนาะแถวเนาะ
พายุเช้าจังเมื่อก็ได้เมื่อพร้อมกันเฮาก็ขี่โดยสารมื้อก็ได้เด้อ
เมื่อบัดแล้วเนาะ เมื่อก่อน
จังได้อยู่หึงเนาะ
เมื่อก่อน
เรือพักบัวใหญ่เพิ่นว่าจังมื้อ
ยังอีกโดนบ่ไหวเนาะมาว่านี่คือว่านั่นนี่มาผ่านมามื้อหนึ่งยาวอีกแล้ว
บ่ วันที่ 10 วันที่13ก็ครบรอบเดือนเลย
อืม
ฮอดเดือนหนึ่งบ่เก็บได้นะ
เดือนหนึ่งเทื่อก่อนน่ะเก็บก่อน
อืม
ฝนตก
เก็บก่อนมันฝนตกนี่กับ
เออ
เฮ็ดแบบเพิ่นเฮ็ดแล้วคือสิคักเนาะส่วนหลายเห็นอยู่แบบฝั่งไทยเพิ่นหั้นนะแบบเราต้องมีอันลักอิหยังอีกเนาะข้างหั้นนะอัน
เป็นอะไร มันมุงนะ
พาสเลนทะเลใส่
ผ้าสะแลนนะ
ดำๆหั้นนะ
ผ้าสะแลนมุงนะ มันหักได้เฮ็ดลักแล้วก็ซื้อผ้าสะแลนนั่นแหละ
<laughs> ลงไปกับไป
<laughs> ผ้าสะแลน
จำดีใจเห็นบ่นี่นะ
อ้าวตัวถึกใจอย่างเนาะคือหัวแท้
<laughs>
จะดีใจ
ว่าพื้นผ้าสะแลนก็หัว
เอาออก
เออแต่เก่าอ้อมตูบเด้
แต่เกี้ยวอ้อมตูบบัดนี้ออกไปแล้ว
ไอ้เก่งแน่นอน
แม่น
เออเพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นนอนเพิ่นมาเฮ็ดเวียกทำอีเพิ่นนอนนอกให้เขานอนในก็บ่เขา แท้ๆเพิ่นลอยลมผู้สาว ลมโทรศัพท์จนได้ยินแต่เสียงอุ้มๆอยู่
อยู่ในติ
แล้วคำกับไผ
อยู่ในบ่ได้แหละลงว่าไผ
บัดเมื่อจังเอานะ
เอาไว้นี่แล้ว
ได้ยินแต่เสียงลมโทรศัพท์อุ้มๆอยู่แต่ละมื้อ
มีแต่เอาไว้แหละอันนี้ก็ลายเติบ ถ้าบ่เผาย้อนฝนตกนี่เอาเต็มกระตาเลย
มันกำลังเกิดบ่ บ่มันกำลังเกิดบ่หลายอยู่บ่ปีนี้
มันบ่กำลังโป่งจ้ะ
ก็เกิด
ปีนี้มันเกิดช้าเนาะคือว่าเนาะ แต่ละปีคือว่า ไปหา
ถ้าเต็มกระตานี่เอามาปั่นกันเนาะแต่ว่าถ้าน้อยอันนี้
เต็มกระตานี่นะเมื่ออยู่บ้านคนบ่มีบ่อึดปกผู้เอา พี่น้องหั่นแหละ
นี่
ย่าหลายคนไอ้เอื้อยน้อง
บ่อึดดอกไผก็เอาเบิดไผเห็นไปเอาเบิด
เก็บเพิ่มเนาะ
แถวคุ้มน่ะก็ยังบ่พอกันแหละ ป้าเตอดีใจแท้
นี่กบนี่อันนี้แหละกบ
ก็บ่ลงส่งให้แต่หมู่ถ่ายคลิปเพิ่นบ่ลงส่ง
นี่ กบ
โอ้ยบ่อยากเยื้องลงไปนะ <laughs> ไผเอากบมาให้นะไผเอากบมาให้นะ ว้าวดู
โจโจ
ฮะ ไผเอากบมาให้นะอ่ะขอบใจไว้นบมือขอบใจเขาเอากบมาให้ให้ไว้ ขอบใจป้าทึมกับสารตีได้ไหม หายังเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นอยากรีบ่เพิ่นว่า
อันนี้เพิ่นก็มาส่งกบแล้วก็ ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย
มีผักขะแยงกับกบ
พอดีต้มแจ่ว
พอดีเลยว่าต้มเข้ากันเลยเนาะ
หันดีตกเลยเด้นี่ดิช่องเถื่อนช่องยกเลยสิตก
เฮ็ดบ่ได้เมื่อค่ะ
บ่ได้เมื่อกันให้นอนอยู่ดอกตูบนี่
นอนอยู่ นอนพักเล่นนี่เลยเนาะ
นอนตูบนี่แหละ
น้ำบ่ได้อาบเมื่อ
โอ้ยอยู่พี่ก็มีน้ำให้อาบอยู่ดอกนอนในเฮือนนี่แล้ว โอ้ย
อืมผ้าเหลืองนะ
ผ้าเหลื่อมโอ้ยผ้าเหลื่อมเอา
พาเลย
ไปพักสิเป็นฝนเช้าจังเมื่อซะ ดูสิเมื่อเดี๋ยวนี้ หามันบ่ได้ตกแห้งพังเบิ่ง
เมื่อเดี๋ยวนี้แล้วนะ
มันกำลังหยิบหยิบพี่น้องเอ้ย กำลังหยิบหยิบ
อ๋อ น้ำยังท่านอาบเครื่องกับบ่มี
ดูน้ำละตี
ไม่ขี้ตม
ฮะ เอายังกระเทว
ดูน้ำละตี
<laughs> อยู่น้ำลาตี
เมื่อบ่มานอนเมื่อบ่หึ
แน่นอนน้ำชาแล้ว
ไม่บ่
อ๋อผ้าดังแล้วบัดนี้
พอดังแล้ว
กินข้าวกับหยังเทวมื้อนี้กินข้าวกับหยังวะดู หึ
กินข้าวกับยัง
ไปนอนดูจบเนาะ
ไปนอนอยู่ตูบอันชวนนะ
ไปนอน YouTube เนาะวะ
เออนอนอยู่ตูบเนาะ
กินข้าวกับหยังเกาะมื้อนี้วะดู เทวกินข้าวกับหยัง
ไอ้เธอกินของ กับแป๊กกี้
กินกับแม็กกี้กับพอหุง
เออกินข้าวกับแม็กซี่
ไปได้เอออันชาลาตีชิเมื่อได้กระเบานะ
เมื่อน้ำบ่ฝนตกห้ามเลย
เราเก่งชิเมื่อเลยได้ฮะ
เพิ่นบ่มีมื้อเพิ่นอยู่เนาะมีแต่ยามเว้นแหละ
ไปมาอยู่นะแม่บัดนี้มาเอากบไปเมียนไว้
หนูมีแล้ว
หึ
เอากบไปไว้มา
สามพันโต
<laughs>
เอาก็ไปไว้
เที่ยวอะไรคือกบ
เออเอากบไว้อยู่ตูบนะ
คือกบ
จึงในฝนตกมันสิเต้นออกแล้วมันดีใจนี่ฝนตกเลยนี่ ไปเพิ่นก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง
เห็นกบมานำทางอ่ะตัวสั่มตัวป่นตัวน้อยน่ะ
ผมมีแต่อยากจอดอันใดกบนั้นดีใจแท้ดีใจว่ะ
เพิ่นบ่เอาได้หลายๆแหละ <laughs> บอกให้จอดเอาก็บ่เอาไป
กายมันทางก็เห็นบ่
เข้าไป
ก่อนว่ะ
ไปกับ
เต้นเนาะกันเลยว่า
เมื่อทาง
อะไร
แล้วทางมานี่มันมีอยู่ดอกกันทางแดงนี่
นี่
เฮาก่อนเฮาการเอาก็ได้เนาะเฮาจอดการ
ก้านก็มันคุบบ่ได้มันต้องมีแนวอันนั้นเอา
ดูที
มาบอกมากระยานะบ่าวสิเมื่อแล้ว
สิเมื่อแล้ว
มาบ๊ายบายก่อน บอกมากระยา
ไปบ้านแล้ว ไปบ้านแล้วสิเมื่อแล้ว
ไปเมื่อบัดนี้ไปฝนตกเลยได้บัดนี้เพิ่นบ่นอนดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่นอนได้เดี๋ยวนี้
ไป
<laughs> ฝนตกแฮงแฮงก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะมีแต่พากันเมื่อ
<laughs>
<laughs> แต่ละเทื่อกันฝนตกเช้าแล้วจังเมื่อหักบ่นอนพี่
โอ๊ย
นี่นะบ่าวสิเมื่อแล้ว
มันเกิดกันไม่ได้ขี้ตมแล่นไหลกบกิน
เอาเก่งสิเมื่อ
คุบปุป่าเบิ่สงกระสั่งขาหลุน มันบุกไปโอกโอกแล่น
เอาทำไมเครื่องนะมีเพียงแหน่แต่กระตุกนะบ่กระทงแยงนั่น
แม่น
ไปสิเมียนเองดอกสิเมียนเองดอก
ไปเมื่อ
เที่ยวไป
ไปเมื่อ
สิเมียนเองดอก บ๊ายบาย
นี่กบ
บาย
<laughs>
อันเด็กกบ
โอ้ยลูกดีใจเห็นกู เมื่อแล้วหูเมื่อแล้วหู โอ้พากันเมื่อเลย หมดไปโคมละ
คุย
โอ้พากันเมื่อแล้ว ยันฝนตกพี่น้องเอ้ย น้องไผ่กับน้องชายเอากบมาส่งพี่น้องเอ้ย กบกับผักขะแยง สาวแหลมว่าสิเมือบ้านพี่น้อง แต่ว่าอันสิเมือบ้านแล้วก็เพิ่นเก็บผักขะแยงมาให้ ว่าสิเมือให้แม่อยู่บ้าน คันฝนบ่ตกพี่น้อง แต่ว่าข่าวพายุมาพี่น้องเอ้ย พายุอันมาวันที่ 25 หา 28 แต่มันมาก่อนเลยนี่พี่น้อง ทางบ้านแม่สาวแหลมน้อยมันตกเลย ลาวโทรมาบอก ลาวย้านเมือมื้อนี้ ย้านฝนฮำหั้นนะ ลาวโทรมาบอกว่าฝนตกว่าตอนหว่างแลงนี่ 3-4 โมงแลงนี่พี่น้องว่าฝนตก ก็เลยว่าบ่ได้เมือ ฟังเบิ่งมื้ออื่น คันฝนบ่ตกก็เมือพี่น้องเอ้ย เมือบ้าน เมือหลิ้นอยู่บ้าน น้องไผ่กับน้องชายก็ว่าอัน เพิ่นว่าอยากให้ถ้าเมือพร้อมกัน ที่เพิ่นยังคาเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย คาเวียกอัน น้องชายสาวแหลมน้อยก็ไปส่งเครื่องส่งหยังอยู่โฮงงานเพิ่นพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเขียนใบลา แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเกียมเครื่องไปส่งไปหยังนะพี่น้อง หาทั่วก่อนพี่น้องบัดนี้ เอาเครื่องเอาหยังไปส่งอยู่โฮงงานพี่น้อง แล้วก็พอดีว่าอัน เพิ่นก็เฮ็ดเวียก เฮ็ดถมถ่านถมหยังแน่ เพราะว่าช่วงนี้น้องชายสาวแหลมน้อยเพิ่นก็หยุดงาน ก็ถมถ่านหาอยู่หากินในเฮือนในซานนั่นแหละพี่น้อง กับอยากเมือบ้านแน่ พอได้น้องๆ เพิ่นก็ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเมือบ้านมันเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง หาบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถ่ายคลิปอยู่เขตบ้านนอกบ้านนาเฮา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาหั้นแหละพี่น้อง ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวิถีชีวิตพี่น้อง บ่หาก็บ่ได้กิน สัตว์สาวาสิ่งกะเฮ็ดกะหาไป เพราะว่าเฮากะต้องกินต้องใช้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหาไปหั้นแหละ หาปูหาปลาหั้นแหละพี่น้อง ภาษาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ใหญ่งัวควายเฮาก็บ่ต้องบ่ใกล้เลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาฆ่ากะประเภทเฮาหาอยู่หากินบ้านเมืองเฮาหั้นแหละพี่น้อง ส่ำบ้านส่ำเมืองหมู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ค่ำมาแล้วเดิกแล้วฝนก็สิตกแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โดย มีหยังก็ลูก เอาสบายดีก่อนจ้ะ
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตูบกะปกไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> กลางค่ำกลางคืนแล้วผ้ากั้งลง ปกไว้ เพราะเพิ่นว่าคนกายทางมา เพราะเขาว่ามีคนอยู่คนนอน ก็มีหมาตัวหนึ่งอยู่เฮือนกับพี่น้อง พอได้เฝ้าเฮือนเฝ้าซาน พอได้เห่าเวลากลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย โต เฮือนแม่เฒ่ามะก็ไฟหุ่งอยู่ กล้องสาวแหลมน้อยบ่อยากเห็นปานใด โซลาร์เซลล์ดอกนอก ดอกในเฮือน ทางในก็บ่ทันนอนดอก ไฟยังหุ่งอยู่ ยังหัวค่ำอยู่ 9 โมง 10 โมงก็บ่ทันนอนดอกพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะไอ้เทวก็ไปเวียก เดิกจักหน่อยมา เพิ่นถืกกะเดิกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้สอดแจ้งดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี